ตื่นเต้น
อ่ะกรี๊ดก่อนหนึ่งที ดีมาก
<laughs> นี่บอกเลยว่าเป็นรายการที่มีแต่กระเทยค่ะ
ใช
เอ้ย
่
เฮ้ยโห
ก็นี่คือหนึ่ง นี่นี่กระเทยกว่ากว่านี้อีกนะ
เอ
<laughs> เออ
อจริง
แล้วนี่ก็คือกระเทย
นี่ก็คือกระเทยเด็ก
ไม่คือจริงๆอย่างหญิงกับออฟก็ทำงานกันมานานแล้ว
ๆใช่ค่ะ
จริงๆกับเกรซก็รู้จักกันแต่ว่ายังไม่เคยทำงานร่วมกันมาก่อน
อืม ใช
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับน้อง
่ ใช่ค่ะ
อย่างเป็นเรื่องเป็นราวสักที
ใช่ ก็อย่างที่บอกพอรู้ปั๊บดิฉันก็น้ำตาไหลนอนไม่หลับฝันร้ายไปหลายวัน
ใช่
ฝันร้ายเดี๋ยวกัน
อยู่
เสียใจเสียใจ
ปุ๊บ ไม่แล้วนางนางส่งมานางส่งไดเรกมา
<laughs> ดีใจดีใจ
ดีเอ็มมาหา
บอกว่า ได้ทำงานร่วมกันแล้วค่ะแม่
ใช่
ดีใจ
ว่ะว่า
ใช
ที่ได้ทำงานด้วย
ซาน
่ ดีใจ
กัน
ก็นั่นแหละค่ะ
ก็สำหรับรายการจัดจ้านย่านวิภานี่มันเป็นแบบ
ค่ะ
มันเป็นรายการทอล์กโชว์ที่ทำให้เราอารมณ์ดี
ใช
ใช
คือเอาจริงๆแล้ว
่
่
คือด้วยความที่เคมีของเราสามคนมันแบบ มันพอได้มีโอกาสมาเจอกันในวัน fitting อ่ะเรารู้เลยว่าทำงานออกมามันต้องสนุก
ใช
สนุกแน่ต้อง
แน่ๆ
่
มันมาก
อืม
คือเป็นรายการทอล์กโชว์ที่มากกว่าทอล์กโชว์
อืม
คืออะไรที่รายการอื่นไม่จัดเราจัด เพราะเราคือจัดจ้าน
ย่าน
ย่าน
ย่านวิ
วิภา
วิภา
ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นรายการ
โอ้แต่เราไม่ได้นัด
talk ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เพราะว่าอย่างทอล์กโชว์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนเชิญเอ่อผู้ร่วมแขกรับเชิญมาแล้วก็
แขกรับเชิญมา
talk กันแต่ว่าครั้งเนี้ยเราจะมีเหมือนกับเขาเรียกว่า participate ระหว่างพิธีกรกับแขกรับเชิญอย่างเช่น อาจจะมีเอ่อจัดจ้าน challenge ร้องแข่งกับออฟ
อืม
อ่
ว้าย
แสดงแข่งกับเกรซหรือว่าเต้น่แข่งกับหญิงอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะมีหลายช่องเอ่อเขาเรียกว่าหลายช่วงที่น่าสนใจมากมากขึ้นกว่ารายการ
า ใช
talk ธรรมดาใช่ค่ะ
ก็จัดเต็มเนาะ
ใช่ค่ะเสื้อผ้าจัดเต็ม
จัดเต็มใช่
เพราะว่าสตูเราหนาวมาก เดี๋ยวว่าคิวหน้าจะใส่ fur ละ
เออ
อย่าถึงขนาดนั้นเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลย
อืม
ก็คือสามคนก็จะเป็นจัดจ้านในสามแบบอะนะคะเริ่มจากพี่ออฟก็จะเป็น
ใช่ค่ะ จัดจ้านย่านผ่าศัลยกรรม
ได้ได้ได้
ค่ะ
เดี๋ยว
จัดจ้านย่านศัลยกรรม
ย่านศัลยกรรม อยากให้ search Google ว่าดาราทำศัลยกรรมหญิงรฐาคืออันดับหนึ่งหนึ่งนะคะต้นต้นจ้ะ
โอ๊ ย พักก่อน
จัดจ้านย่านคลินิกด้านไหนคะวิภาวดี
<laughs>
อันนี้คลินิกทองหล่อแล้วนิดนึง
เอาเรื่องจริง เอาเรื่องจริงจัด
เอาเรื่องจริง
มาของเราก็จะเป็นแบบว่าเออแนว
จ้านย่าน
ร้องเพล
ร้องเพลงอะไรแบบ
ง
ว่าเขาก็เป็นตัวพ่ออันดับ
นี้
ตัวแม่สิให้เกียรติเขานิดนึง
หนึ่งนะ อ๋อโอเค อ่าตัวแม
ใช
เออตัวแม่
่ ตัวแม่เสียงพ่อที่
่ <laughs> ตัวแม่เสียงพ่อและเสียงแม่ด้วยบางที
อ๋อเอางงไปหมดว่ามีแต่งหญิงบ้างอะไร
เออ
อะไรแบบ
บ้างเขาก็
ใช
นั้น
เป็นตัวตัวท็อปของของการร้องเพลง
่ ใช
รวมถึง่พี่หญิงก็เป็นตัวท็อปของการเต้นเป็น Dancing
การเต้น
perform ต่างๆ
Queen perform ต่างๆ
perform ใช่
อืม
ของเกรซก็จะเป็นในส่วนของการแสดง
การแสดงร้องไห้สิคะเดี๋ยวนี้
อ้า
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ก็คือเป็นบ้า
เป็นบ้า
อันนี้คือเป็นบ้าแล้ว
ก็คือเรียกได้ว่าแขกรับเชิญที่มารายการเรานอกเหนือจากที่จะความรู้สึกเหมือนแบบมานั่งคุยกันที่บ้านเพื่อนแล้ว ก็อาจจะมีการแบบว่าได้ทำอะไรพิเศษพิเศษที่ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนรวมถึง
อืม
อาจจะโดนพวกเราแกล้งก็ได
อ่า
ใช
้เพราะว่านี่ก็
่
แกงหมดนี่ก็แกงโฮะแกง
อืม เออแกงป่าแกงอะไรก็
แกงเขียวหวานแกงป่าอะไร
อีเลวอีเลว
ใช
ก็ว่าไปเราก็จะแกง
่ คือรับรองว่าจะได้คอนเทนต์ที่จะไม่เหมือนกับรายการอื่น
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะว่ารายการอื่นก็อาจจะมีการนั่งทอล์กโชว์พูดคุยกันธรรมดาแต่ของเราจะเป็นการแบบ
ใช่ ตีลังกา
อ่า
เออ
ไม่หรือบางทีเราแบบ
คุณพูดแล้วนะคะ
หรือบางทีแขกรับเชิญที่เขามาอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นแบบว่า
คุณพูดแล้ว
challenge ต่างๆของเขาด้วยอะไรอย่างงี้อื่ม
ใช คือ
ใช่อาจจะมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ แล้วก็เกรซเชื่อว่ามันมีความ relax บางทีเราจะไม่ได้นั่งโซฟาอย่างนี้เราก็จะนอนคุยกันบ้าง
อืม ใช่จะมีแบบคือเซตของของรายการจะไม่ได้เป็นเก้าอี้อย่างนี้ตลอดไปอะค่ะก็จะมีเป็น
อ่าอะไรแบบนั้น
bean bag บ้างแบบเหมือนแบบถ้าแขกรับเชิญมันวัยเท่าๆกับเราก็อาจจะ
ใช่
ก็อาจจะทำให้เซตมันรู้สึกว่าเหมือนนั่งอยู่ในห้องแบบห้องนั่งเล่นบ้านเพื่อนหรือว่าถ้า
อ่าอะไรแบบนั้นครับ
guest เป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็จะเป็นเซตที่เป็นแบบทางการนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ค่ะ
สำหรับการประเดิมเป็นพิธีกรแบบเต็มตัวครั้งแรกเทปแรกวันนี้แบบตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นม
ตื่นเต้นมาก
ไม่เพราะ
าก
เนาะ
ว่าเราเราเห็นรายชื่อแขกรับเชิญแล้วอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบหูยตายแล้วเราต้องสัมภาษณ์เขาเหรอเพราะ
ใช
ใช่
ว่าเขา
่
แต่ละคน
เป็นแบบอืม
แต่ว่าเรียกว่า
โอ้โหแม่ คุณแบบ
อืม
เออ
คุณโปรยไว้นะ คุณโปรยไว้
สักหนึ่ง
ไม่คือคือนอกเหนือจากความความน่าสนใจของรายการแล้วแขกรับเชิญที่เลือกมาในรายการเนี้ยทุกคนก็แบบ
เยี่ยมนะ ใช่
ก็น่าสนใจมากอย่างเทปแรกเนี่ยเราต้องบอกเลยว่าเหมือนเขามาสอนเราอีกทีหนึ่งด้วย
ถูกต้อง
เออ
ซ้ำใช่เหมือนเขาเป็นแบบขั้นปรมาจารย์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
เราก็ตื่นเต้นมากแต่ว่าก็คิดว่าคงจะได้แบบเทคนิคของเขาด้วยบวกกับเราก็อาจจะแบบแกล้งเขาด้วยแกล้งเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือเรียกง่ายๆ คือเอาสนุกอะค่ะรายการนี้ดูรับรองว่าสนุกแล้วก็จะได้เนื้อหาคอนเทนต์ที่มันแบบแตกต่างจากรายการอื่นนอกจากรายการทอล์กโชว์อะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่
ใช่ฮะ
รับรองว่าจะได้แบบพวกเราจะล้วงความลับออกมาให้ได้มากที่สุด
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่เป็นตัวพวกเราเองก็จะเหมือนการคุยกันเองก็จะเป็น
ใช
feel เห่มือนการคุยกันเพื่อนกันสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมก็จะได้รับความ relax
อืม
อืมอืม
มากขึ้นสนุกมากขึ้น เข้าถึงได้มากขึ้น
เรียก เรียกได้ว่าช่วงเย็นของวันอาทิตย์เนี่ยตอนห้าโมงเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้ยิ้มได้หัวเราะกับพวกเรา
ว้าวขายงาน
กดสามสิบสอง
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
กด สามสิบสองรอเลย
ขายงานเก่ง
ใครไม่จัดเราจัดจริงๆ
ใช่ค่ะจัดจ้านย่านวิภาค่ะ
อืม เออ
คุณคิดว่ายังไงคะ ดิฉันเตรียมห้ามทับเลยในวันนี้
<laughs> ไม่
ทำงานกันมาหกเจ็ดปีก็ไม่เคยตีกันจะมาตีกันในรายการนี้ได้ไง
จริงๆ
<laughs>
เกณฑ์เอาอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวเราอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
ไม่อันนี้ก็คือนางดูแล้วนะว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายไหนชนะนางจะเตรียมไปอยู่ฝ่ายนั้น
ใช่
เออนางแบบเนี่ยนางมีสองนะไม่ใช่สอง
อืม
สองอ่ะ
เปียนะสองหัว
นี่แหละคุณต้องดู
ตรงนี้
ดิฉันทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ใช่
ใช่ อีกหนึ่งคณะ
ตึงโป๊ะ
กำเนิดวงการตลกแห่งประเทศไทยอีกหนึ่ง่เพิ่มมา
ใช
วาเลนไทน์นี้อย่าลืมมาบอกรักกันนะครับ
เชิญชวนแฟนคลับคู่จิ้นเหล่าสาววายทั้งหลาย มาบอกรักศิลปินที่คุณชื่นชอบในกิจกรรม YLentine by NEWSPLUS ในช่วงเดือนแห่งความรักนี้มาแสดงความรักของคุณ ให้โลกรู้ว่าฉันนี่แหละด้อมตัวจริง ด้วยการส่งคลิปภาพหรือข้อความที่คุณอยากสื่อถึงศิลปินคนโปรดมาที่เรา แล้วเราจะป่าวประกาศความรักของคุณให้เต็มจอ ดูรายละเอียดกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ตรงคำบรรยายได้เลยค่ะ
วันวาเลนไทน์นี้ก็ส่งความรักมอบความรักดีๆให้ซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ